สวัสดีครับผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้เราก็สิพาเบิ่ง รถคีบอ้อยคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้เราสิพาเบิ่งรถไถอันรถคีบฟอร์ดนะครับมื้อนี้ มื้อนั้นมันรถคีบคูโบต้าครับ แต่ว่ามื้อนี้ รถอันคีบฟอร์ดครับมื้อนี้ รถ คีบฟอร์ดเป็นรถไถฟอร์ดจั่งติดคีบคูโบต้าครับมื้อนี้ <laughs> ลูกผสมนะครับมื้อนี้ ฟอร์ดได้เป็นฟอร์ด 5000 T5 นะครับเจ้าของเพิ่นว่าครับ ว่าติดคีบอันคูโบต้าครับเนี่ยสั้นๆจังซี่ล่ะ อันข้างหน้าสั้นๆนะ เป็นคีบฟอร์ดแท้ข้างหน้ามันสิยาวไปฮอดล้อหน้านะครับ แต่ว่าอันนี้คีบคูโบต้า <laughs> เอามาติดใส่กับรถฟอร์ดนะครับ คีบเพิ่นก็คีบดีคล่องดีคือกันนะครับคันนี้ก็ได้ ครับเมื่อคืนนี้ครับ ในเฮประมาณตอน 1 ทุ่มนะครับก็เลยนอนในโรงงาน ประมาณตี 5จั่งมาแต่ว่าแฮ่ง อันแต่ตี 5แท้ก็มาบ่ได้ครับหมอกหลายครับ เพราะว่ามันเหลียวบ่เห็นทางเลยผมก็ได้ผ่าน มาทีละ 30 40แล้วมา ผ่านมาอันขับมาแรงบ่ได้ครับ ย้านอันอยู่ดากเขา <laughs> หมอกมันหลายโพดแนมบ่เห็นทาง รถ คีบฟอร์ดคันนี้ก็คล่องดีครับคนขับ ขับคล่องปานฟอร์ดเสียไล่พู้นล่ะครับนี่ เที่ยวหนึ่งนี่ก็ได้ประมาณ20กว่าตันนะครับรถผมก็ได้เพราะว่ามันก็บ่มียื่นบ่าเนาะ บ่มีอัน ยื่นบ่าหัวยื่นบ่าท้าย ปีหน้าพู้นล่ะครับจั่งได้เฮ็ดใส่ ปีนี้ใส่ลักบองไว้ก่อนครับปีนี้ พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับ <laughs> เที่ยวละอัน 22 23ตันนี่แหละครับบ่ฮอด25จักเที่ยอยู่ ต้องเจออ้อยหนักๆครับจั่งสิฮอด25ระยะทางก็ประมาณ70เกือบ80โลกันแล้วครับนั่นล่ะครับทางไปโรงงานแต่นี่บ้านผือ แล้วก็ไปนอนจัก2คืนครับนอนอยู่หั้นแฮ่ <laughs> แต่ว่ามาใส่อ้อยแปลงนี่ก็มีอันควาย มาล่ามให้เบิ่งนะครับ ควายสองตัว ตัวนี้น่าจะเป็นแม่มันครับนี่คิดว่าเนี่ย คนขับคีบที่มีก็ผู้เฒ่าขับนะครับ แต่ว่าคนเทียบอ้อยก็ วัยรุ่นครับเทียบครับ การขับคีบการเบิ้ลเครื่องนี่ครับโอ้ยผมว่าปานวัยรุ่นขับครับ คนขับคีบเนี่ยโอ้คล่องขนาดครับ วานปานวัยรุ่นขับเว้ย ผู้เฒ่าขับก็ได้ สงสัยเพิ่นที่ประสบการณ์หลายครับ ตอนนี้เราก็ใส่อ้อยใกล้สิเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่กี่คีบก็เต็มแล้วครับบาดนี้ เต็มแล้วก็ได้พุ่นละโรงงานบ้านผือคือเก่าพุ่นละครับ เตรียมตัวไปนอนคือเก่าพุ่นแหละ สอง ผู้ละคืนสองคืน จั่งสิได้เทครับ รถคีบเฮาก็คีบคล่องดีขนาดครับ คนเคียบอ้อยเฮานี่ก็ สุดยอดครับ เคียบผู้เดียวเลย กินผู้เดียวเนาะๆ คือเก่าครับ เต็มแล้วผมก็ได้ไปโรงงานบ้านผือพุ้นแล้วครับ นอนนำเขาอยู่พุ้นละ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิมาถ่ายสู่เบิ่งใหม่คือเก่านะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับผม